มาดูกุ้งขาวเจ๊ตุ่มน่ารักแล้วมั่งเนาะเจ๊ตุ้มน่ารักแล้วมั่ง <laughs> เจ๊วางเถอะ
ไม่แน่นนะถ้าให้ไปเยอะไม่แน่นนะ
ครับ กำลังกินข้าว
ไม่เขาทำของเขาก็
<laughs> อ๋อ มันเหลือหรือว่าไงเจ๊กุ้งเนี่ยมัน
ไม่เหลือแต่ให้
เหลือ
นะนี่ ไอ้นี้กุ้งตัว10 ตังค์
อืมอืมอืม
ไปให้เดทเอาเองดีไหม
แล้วแต่เจ๊จะทำเถอะ <laughs> ทำไงเอางั้นน่ะ
สั่งลูกชิ้นก่อน เดี๋ยวลูกค้าน่ารักจัดให้
<laughs> ใช่ เห็น
จัดให้เลย
กุ้งเริ่มราคาดีแล้วนะเจ๊เนาะเริ่มราคาดีแต่ว่าทำไงให้เลี้ยงให้ได้ตรงเนี้ยสำคัญเจ๊ว่า
ค่ะใช่ใช่ เขาเอากุ้งไปให้มันต่อ ดูตัว
อืม อืม
แม่ไขว้
อ๋อ มาที่เจ๊นี่ครบทุกอย่างเนาะ
ครบมีหมดเลย
อืมไม่ต้องไปไหนอ่ะอืม
ทั้งไขว้ทั้งนอกมีหมด อ่าและใจดีด้วยนะ ไม่พออยากได้อะไรจัดให้หมดเลย คุยง่ายด้วย ทำเหมือนถุงปลาเลยค่ะ เยอะนะ โอ้มาจังหวะได้กุ้งตะเข้พอดีเลยเนาะ
อืมครับ คือ พวกกันอ่ะเขาส่งไลน์มาแล้วพี่เทพแกไม่ตอบไลน์ แล้วผมก็มาลองมาหาดูเขาบอกอยู่ข้างๆกับตาเจ๊ยายเจ๊สมบูรณ์อะเนาะเออผมก็เลยมาหาดู
เออ
แกบอกแกออกได้ กำลังออกอยู่2-3 ล้านแกว่างั้น
อ๋อ
ผมก็เลยลองวิ่งมาหาดู
แม่ถ้าโทรมาเนี่ยได้เดี๋ยวหาให้
ใช่คือถ้าเกิดหานั้นไม่เจอผมจะมาหาเจ๊นี่แหละแล้วให้เจ๊ไปหาให้
อ่า
อืม
เพราะว่าพวกเขาทำฟาร์มกันเยอะไงแต่ก็ต้องโทรหาพี่เทพโทรหา
ใช่ อ่าอ่า
พวกที่เขาทำสร้างฟาร์มโดยตรงอ่ะ
ครับ ผมบอกมาจะมาเอากุ้งเจ๊ตุ้มด้วยแกก็บอกอ๋อแกก็อ๋อเลยนะบอกเดี๋ยวไปเอากุ้งขาวมาอีก15,000
อ่า
20,000ผมก็ว่างั้นนะเออ
โทรไปหาเอเทพแต่โทรไปให้ลูกค้าไม่ได้บวกนะ
อืมอืมอืม
เพราะว่าลูกค้าเราเนาะ
ครับ
ลูกค้า ขาวอ่ะ
อืมอืม
แล้วก็หาให้เฉยๆ ราคาก็คุยกันเองก็
ไปคุยกันเองอะเนาะ
ตามตลาด
ครับ
ถ้าทางฟาร์มเขาบอก5ก็ได้5เขาบอก
อืม
6ก็ได้ 6อันนี้ไม่ได้บวก
อืม ครับ คือคนทำกุ้งเขาจะมีเพื่อนฝูงของเขาเนาะเจ๊เนาะแบบมีเป็นเครือญาติหรือเพื่อนฝูงของเขาเขาจะแนะนำได้มันไม่เสี่ยงอะนึกออกไหมเนาะ
ใช่ เจ๊ตุ้มทำลูกใหญ่อยู่นะทำลูกเล็กไม่เป็น
<laughs>
พอดีไปข้างนอกไปเอาไปส่งลูกกุ้งมา
อ๋อ
ส่งลูกกุ้งแล้วทีนี้ก็ลูกชายเอารถไป
อืมอืมอืม
ต่อ
อืมอืม ก็เนี่ยพี่เทพแกเฮียเทพแกบอกว่า ช่างหมึกยาไปกุ้งขาวใครผมบอกว่าเจ๊ตุ้มแล้วบอกว่าอ๋อแกบอกแกก็แกพยักหน้าทีแรกแกบอกว่าเอาผมหาให้ไหมได้เลยแกว่าจะเอาแม่นอกหรือแม่ในผมบอกเดี๋ยวผมไปเอากับเจ๊ตุ้มแกบอกอ๋อแกอ๋อจบเลย
เจ๊ตุ้ม บอกเลยถ้าได้กุ้งอยู่นี่คุณภาพนะเข้ากับบริษัทเลย
อ่ะ เออเออ
เข้ากับบริษัทเลยบริษัทเลี้ยงยังไงก็เลี้ยงงั้น
เออเออ
ดีที่เราเลี้ยงเอง
ครับ
เราไม่ต้องจ้างคนเลี้ยง
อืมอืม
เราได้เปรียบตรงนี้แหละ บอกเลยได้8 นิ้วนี่ เลี้ยงเองมีเจ๊ตุ้มนี่แหละเลี้ยง
อืมอืม
หน้าดำหน้าเขียวนี่แหละ ไม่ได้ห่วงนะคนสวยคนงาม
เนาะเจ๊เนาะ
เออ นี่เยอะ
ผมถามแกว่าแกคนบ้านไหนแกบอกแกคนสุรินทร์
อ่า พี่เทพแกคนสุรินทร์
อ่าอ่าอ่าผมนึกว่าแต่ผมนึกว่าแต่แกคนร้อยเอ็ด ไม่ใช่เนาะคนสุรินทร์เนาะ
ส่วนมากคนอีสานเขาขยัน
เออ นึก
ทำมาหากิน
นึกว่าแต่คนสุรินทร์คนกาฬสินธุ์อะไรอย่างนั้นไม่ใช่
แต่เวลาเขากินนะเขากินเยอะนะ
อืม
คนอีสานนะเขากินกันหมดตัว
เขากินหมดตัวเนาะเจ๊เนาะ
แล้วก็หาใหม่
ใช่ใช่คือประเพณีเขาเป็นอย่างนั้นเนาะเจ๊เนาะ
ใช่
ผมบอกว่าโอ้โห
ของทานนี่เตรียมไว้เลย
ใช่ กลับบ้านไปเขากินเขาต้องมีเงินไปเนาะเจ๊เนาะแบบ
กลับบ้าน ใช่มาหานี่หาเงินแต่เวลากลับไปต้องกินโอ้โหกินแบบ
ใช่
ตัวนี้ไม่พอพี่ กินเยอะมาก
อืมอืมอืม ไปแกไปตักมาให้ดูดิ อ่างแกเนาะ มาอยู่กับแกอีกสักคลิปหนึ่งนะครับแยกคลิปกันไป
บ่อนี้ก็จองแล้วค่ะบ่อนี้
อ๋อ
แต่ อันนี้ออกไปเมื่อสักกี้เมื่อเช้า
อ๋อเมื่อกี้นี่ก็ออกไปเนาะมา เจ๊นี่หมาจริงๆเนาะ
เหลือแค่นี้แหละเหลือแค่นี้
อืมอืมอืม
เหลือไม่กี่อ่าง
ตัวสวยจริงๆนะเจ๊เนาะ ตัวใหญ่สวยมาก
ตัวใหญ่กุ้งสวย
เจอพันธุ์กุ้งดีๆแล้วว่าจะแอบเลี้ยงกุ้งขาวตรงๆสักไฟหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนเจ๊ว่ารอ
นี่พอดีลูกบ่อวิ่งไปดูลูกบ่อเขาให้บ่อดินด้วย
อ๋อ
ลูกบ่อน่ะ
อืมอืม
มีแต่คนน่ารักนะ
อืมอืม
มาถึงเขาก็ ลูกบ่อบอกเดี๋ยวจะให้
อืม
บ่อให้
อืม
เขาบ่อเยอะ
อ๋อ
ก็เลยว่าได้ก็เลยมานั่งคุยกันอยู่เนี่ย
เออ ครับ
จะเอาน้ำเข้า
อืมอืม
ก็จะเอากุ้งที่ฟาร์มนี่แหละ
อ๋อ อาจจะเป็นพฤษภาอะไรเงี้ยผมอาจจะเลี้ยงกุ้งขาวตรงๆสักบ่อหนึ่ง
จ้ะเลี้ยงเลยเฮียเลี้ยงเลย
เคย เคยเลี้ยงอยู่แต่ว่าหลังๆมาทำปาล์มแล้วก็เลยหยุดเลี้ยงไป
อ๋อ
แล้วก็จะดึงไฟที่เฟสเข้ามาก็เลยชะงักไป หลังๆมากุ้งมันไม่ค่อยรุ่งก็เลยบอกขายมอเตอร์ไปมอเตอร์12ตัว3เฟส
ตอนนี้กุ้งมันราคาดีแล้วทำเถอะ
ใช่ กุ้งราคากลับมาเกือบเกือบเหมือนเดิมเลยเนาะแต่อาหารที่เขาราคาเท่านั้นแหละ
ค่ะใช่ ของแท้ในหาดนี้เต็มถุง
คนงานมาช่วยเนาะน้องมาช่วย โทรศัพท์เจ๊เออรับก่อนเดี๋ยวได้อีก2 ล้าน
ฮัลโหล มี กำลังออก
<laughs> อืม
เบอร์ 7เบอร์8
อืม
มีจ้ามี
อืม
เดี๋ยวขอกุ้งให้ลูกค้าแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวโทรกลับ อ๋อเอาน้ำไอเต็กเลย เพราะว่าอยู่ ไอเต็กเบอร์6เบอร์5เบอร์6แมนแมนเออเออโอเคโอเค จ้าจ้า
อันนี้เบอร์อะไรเจ๊เรียกเบอร์อะไร
อันนี้เบอร์7
เบอร์7เนาะอ๋อ
ค่ะ ดูเบอร์หนึ่ง
ครับ
เบอร์7
อืมอืม โอเค ครบเนาะ
บอทีนี่บอ1 2 3บอที่3แพ็คเนี่ยไม่ใช่มืออาชีพนะ แต่พอทำได้
<laughs> พอทำได้
ถ้ามืออาชีพเขาจะเร่งกว่านี้
จะ มืออาชีพก็หมุนติ้วนะเจ๊เนาะ
อ๋อใช่
คือเขาทำเป็นอ่ะคือเขาก็ชากถุงเนี่ยหมุนฟึบเลยนะจะอยากจะเล็กเป็นสำคัญเราก็ทำได้หมดเนี่ย
แมน
อืม เหลือ
แต่นี่เลี้ยงกุ้งได้แต่ว่า
เหลือเอาไปคืนนะครับ <laughs> ไอ้แพ็คถุงมันไม่ใช่ปัญหาเลยเจ๊เนาะขอให้ทำกุ้งให้ได้อะเนาะ
ค่ะ
แพ็คถุงเนี่ยมันจ้างเขาได้ไม่เป็นไรหรอกทำมันเยอะๆ
ยาก ยากเนาะ
ไปจ้างเขานะก็ไม่ไหวนะเจ๊เนาะยำวิกฤตมันยากนะเจ๊เนาะ
โอ้ต้องเลี้ยงทั้งกวักกว่าจะปั่นได้แต่ละลูกนะ
อืมอืม
มืออาชีพเขาปั่นแป๊บเดียวเนี่ยแต่ละลูกนี่
ใช่ใช่
น้องหายใจไม่ถึง
<laughs>
2 วินาทีอ่ะ แต่นี่นะดูดิยังกับลูกปลาน่ะ
ต้องลูกปลา
ยังกับลูกปลาน่ะ
คือถ้ากุ้งราคาอย่างเงี้ยเจ๊ผมไม่ทำ fishing นะผมว่าจะทำบ่อตกปลาอยู่นะ
เออดีนะ
ผมคิดว่าจะกลับลำไปทำบ่อตกปลาอยู่นะ
ดีนะทำบ่อตกปลาน่ะ
อืม มันปัญหามันคือมันหาปลาใส่บ่อยากแต่มันต้องชำเองด้วย
เหรอ
อืม ตอนซื้อ
ปลานี่ปลา
ตอนซื้อปลาที่บ่อเขาไปให้คนตกอ่ะมันหายาก
อ๋อ
มันค่อนข้างจุกจิก บางทีเจ้าของเขาไม่ขายให้ ใส่ในรถทิศครับผม ใส่ในแคปมันมีกุ้งกำกามอยู่แล้ว นะแต่วางไปด้วยกันเนี่ย เออวางไปเถอะจะไปถึงมันไปอยู่อ่างเดียวกันนั่นแหละ เออ
ใส่เยอะ
อืม
ยางเหลืองยางแดงอันตรายของยางเหลือง
<laughs> อ่ะดูกันยาวๆเนาะไม่ต้องตัดคลิปนี้นะครับ อืม
20,000
ใส่ในประตูไปนะครับ ประตูหลังเนาะ ซื้อรถ4ประตูมาไม่มีใครนั่งนะครับไอ้กุ้งนั่งแล้วกัน
กุ้งนั่ง
<laughs> เจ๊ซื้อรถ4ประตูมาไม่มีใครนั่งแล้วผมเนี่ย
กุ้งนั่ง
ไอ้กุ้งนั่งแล้วกัน
ได้เหงื่ออยู่นะ10 ถุงนี่ก็ได้เหงื่ออยู่นะ
ได้ แล้วกลับไปกินมะม่วงต่อ
ยังนั่งเฉยอยู่เลยเมื่อกี้นี่ นึกว่า
นึกว่าแต่เจ๊จำกันไม่ได้ซะแล้ว
ไม่นึกว่าลูกชายมาไง
อ๋อ
นึกว่าเขาไปซื้อนึกเอาเขากลับมาแล้วเขาไปเอาให้ป้าบ้านโพนี่เอง
เออเออ
ให้พวก กอสันน่ะ
ครับ
ลูกใหญ่ไป
อ่ะกี่บาทเจ๊
800จ้ะ
โอเค800
เจ๊ก็เก่งนะทำคนเดียวได้
เหงื่อแตกเลยกำลังกินอันนี้อยู่มะม่วงอยู่
หาที่ร่วงได้แบบ เคยมา
โอเควันนี้ได้ครบทุกอย่างจบ
นี้
ครับ
โตดีๆ
ครับผม
ตายหาแล้วมีไหมเนาะแบงค์ร้อยนี่ขอบคุณค่ะ ได้เหงื่อซิบๆเลย
ได้เงินทิปๆนะครับเจ๊ก็ใจดี
ตายหาแล้ว
ไม่เท่านั้นก็ได้ไม่เป็นไรเจ๊เดี๋ยวมาเท่านั้นแหละ
ไม่ได้ไม่ได้
นะ
ยายก็มีอีก50 บาทก็เลือ100 100
อืม
เอา100มา
อืม เดี๋ยวจะพ่อเป็กได้ยันนี่เจ้าอะเป็กบ่ล่ะ
50 บาทก็ได้
ฮะ
60 บาทก็ได้
เป็กบ่ เฮ้ย อย่านะอย่านะ
เอา60เด้อพอแล้วพอแล้ว
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับเจ๊ครับผมครับครับครับผมครับผมค่ะยังไงได้เจอกันใหม่นะเจ๊เนาะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ จ้า
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ขอให้เลี้ยงง่าย